คนบ้านเดียวกันสัมภาษณ์กัน
เอาผมกับคนบ้านเดียวกัน เมื่อกี้ผมไปคุยเพื่อนๆน่าจะได้ดูคลิปที่ผมสัมภาษณ์คู่ชกของเขาไปแล้ว เดี๋ยวมาฟังคนนี้กันบ้าง สวัสดีครับแนะนำตัวให้หน่อยครับ
สวัสดีครับผมมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
มงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่
ครับผม
ไอ้เขาลุกเนี่ยมันจริงๆข้อความยาอะไรปวดข้อ เป็นคนจังหวัดไหนครับ
ร้อยเอ็ดครับผม
ร้อยเอ็ดนะครับ
ครับผม
ร้อยเอ็ดเจอโคราช
ครับ
สามฟอร์มหลัง
สามฟอร์มหลังผมจำไม่ได้ผมนานแล้วในล่า
<laughs> อย่าบอกสั้น
สุดก็ต่อยแก้วบางวันนี่ครับ
ก็ต่อยกัน
ครับผมปีที่แล้วปีนึงนะผมไม่ได้ขึ้นเวทีนาน
อุ้ยปีที่แล้วเลยแล้วเราทำอะไรอยู่ช่วงไม่ได้ต่อยอะพี่
ก็มาต่อย3ยกช่วงนึงแล้วก็มาโควิดรอบที่1แล้วก็จะมาต่อยรายการนี่อีกก็โควิดรอบ2 ก็ไม่ได้ต่อย
อุ้ย งั้นต่ำๆมี6 เดือน
ครับผม
6 เดือนเลย
5ยกนี่ปีนึงเต็มๆครับ
5 ยกปีหนึ่งเต็มๆ
ไม่ได้ต่อยครับ
แล้วร่างกายมันเป็นไงบ้าง
ร่างกายก็ผมก็ซ้อมมาเรื่อยซ้อมมาปกตินะครับ
ก็ปกติเนี่ยเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้ผมไปถามแล้วเขาก็ฟอร์มหลังเขานี่เขาถือว่าดีกับเราเพราะว่าเขาได้ขยับเนื้อขยับตัว
ครับผม
โควิดรอบสอง คือล่าสุดเขาต่อยกับอะไรนะ
จมูกทองหรือเปล่าครับ
เขาต่อยกับฉมวกทองเขาแพ้ฉมวกทองมา
ครับผม
ถือว่าเขาได้เปรียบเราเรื่องของการฟิตซ้อม
ครับผม
เพราะเขาได้ออกแล้วเรามาเริ่มซ้อมไฟนี้นานแค่ไหนแล้ว
ก็หมดโควิดครั้งแรกครับ
หมดโควิดครั้งแรกก็
แล้วก็เข้ามาซ้อมแล้วก็โควิดรอบ2อีกแล้วก็พักไปเดือนหนึ่ง
ครับแล้วไฟนี้เรารู้ตัวนานแค่ไหน
ก็ นานพอสมควรนะครับตั้งแต่ รายการนี้นะครับตั้งแต่ต่อยขึ้นรายการกับเสกสรรครับ แล้วก็หยุดไปแล้วก็กลับมาซ้อมอีก
อ๋อ ก็คือรู้ตัวว่าต้องต่อยรายการนี้อยู่แล้วแล้วตั้งเป้าสำหรับรายการนี้เลย
ครับผม ครับผม
งั้นก็หวังแจ้งเกิดเลยดิ
หวังแจ้งเลยครับ
โอ้ยชิงเงินเกิดเลยนะคู่นี้
ครับผม
โอ้โห น้ำหนัก
น้ำหนักต่อย137 ปอนด์คือน้ำหนักสบายครับผม
น้ำหนักสบาย
ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆของเราอะ
น้ำหนักปล่อย145ครับ
145 กิโล
145 ปอนด์ครับ
145 ปอนด์
ประมาณ64-65 กิโลครับ
อ๋อ นะครับ แล้ว ยังไงอะตอนนี้
ก็ยังไม่ได้คุมนะมัน
หวัง
เกินไม่เยอะครับผม
เกินไม่เยอะเพราะว่าบอกแล้วว่าน้ำหนักนี้สบาย
ครับผม ครับผม
นะครับโอเคฝาก FC ติดตามหน่อย
ครับก็ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับไฟนี้ครับแจ้งเดือนครับ
เขาบอกว่าเราเป็นมวยบู๊แล้วก็บู๊มากกว่าเขาด้วย
ครับผม
เราจะบู๊ใช่ไหมพี่
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมคนเก่าคนเดิม
คนของคนเดิม
เดี๋ยวผู้ใดคิดฮอดกะจะได้เบิ่งกันแล้วนะครับเนาะ
แม่นะผู้ได้คิดหากับต้องเมืองครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
อย่าเฝ้าเรื่องมันครับ
<laughs> ขอบคุณครับหายไป1 ปีเต็มๆครับ